เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องที่ตัวผมตั้งหน้าตั้งตารอที่จะรับชม เพราะในทีแรกได้ยินข่าวมาว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีเจแซนดราบูล็อกกับเชนนิงเทแทมแสดงนำ ไอเราที่เป็นแฟนโรแมนติกคอมเมดี้และได้รับชมผลงานของนักแสดงนำทั้งสองคนนี้มาหลายเรื่อง ก็อดใจที่จะรอดูตัวอย่างของหนังแทบไม่ไหว ซึ่งพอได้เห็นตัวอย่างจริงๆก็เซอร์ไพรส์อยู่ไม่น้อย เพราะดูเหมือนว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะไม่ใช่ rom-com ในแบบที่ผมนึกไว้ในหัว แต่มันดันเป็นภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ไปซะได้ แล้วผมก็ขอยืนยันเลยว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ เพราะในวันนี้ตัวผมก็ได้ไปรับชมผลงานสุดฮาเรื่องนี้มาแล้ว มันจะบันเทิงแค่ไหน แล้ว part โรแมนติกของมันจะมัดใจผมได้หรือเปล่า มาร่วมติดตามกันได้ในความรู้สึกหลังดู สาม คำ สาม นาทีกับ The Lost City ผจญภัยนครสาบสูญ เป็นเรื่องที่เราๆพอจะเดากันได้อยู่แล้วนะฮะสำหรับเรื่องคุณภาพของนักแสดง ก็มีตั้งแต่ดาราสาวอย่างแซนดราบูล็อกที่เรียกได้ว่าฝากผลงานแทบจะทุกแนวไว้กับฮอลลีวูดเป็นที่เรียบร้อย หรือจะเป็นนักแสดงอย่างเชนนิงเทแทมที่เจ้าตัวก็เคยมีผลงานคอมเมดี้ที่น่าจดจำอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ล่าสุดก็คงจะเป็น Free Guy ที่พี่แกไปเป็น cameo ในเรื่องนะ
Mom, do not touch that sock! I swear to God, if you touch that sock, you will be in therapy for the rest of your life!
และแน่นอนว่าจะขาดคนนี้ไปไม่ได้เลยครับ นั่นคือแบรด พิตต์ที่ผมว่าหลังๆเนี่ยไม่ว่าพี่เขาจะเล่นบทอะไร แม่งก็โคตรเท่ ในเรื่องนี้ก็ไม่ต่างกัน เผลอๆเนี่ยอาจจะแย่งซีนพระเอกของเราด้วย ก็นั่นแหละครับ พอตัวของภาพยนตร์ได้นักแสดงระดับแถวหน้าของฮอลลีวูดมาเนี่ย สิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือทำบทภาพยนตร์ให้มันดี แล้วที่เหลือเนี่ยปล่อยให้พวกเขาจัดการ ซึ่ง The Lost City ก็ทำได้ครับ ด้วยบทสนทนาของตัวละครที่ทำได้อย่างลื่นไหล การเขียน background เขียนปมของตัวละครหลักที่ทำได้อย่างลงตัว ที่ถึงแม้มันจะไม่ได้แปลกใหม่อะไร แต่ก็ถือว่าทำได้ดี หากใครได้เปิดดูตัวอย่างภาพยนตร์ของ The Lost City แล้วก็คงจะเดาโทนของตัวหนังออกได้ไม่ยาก ใช่ครับ The Lost City คือภาพยนตร์ที่พร้อมจะเสิร์ฟความฮาให้กับคุณได้ตลอดแทบทั้งเรื่อง แต่ไม่ใช่ว่าตลอดทั้ง หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบสอง นาทีหนังมันจะฮาทุกทีนะฮะ คือมันก็ต้องมีช่วงผ่อนบ้าง แต่รับรองว่ามีมาเป็นช่วงๆตั้งแต่ต้นจนจบแน่นอน ซึ่งตัวผมก็รับประกันเลยครับว่าอย่างน้อยๆตลอดการชมเนี่ย คุณต้องมีอย่างต่ำสักหนึ่งฮา ไม่รู้ว่าผมคาดหวังกับ part โรแมนติกของ The Lost City มากเกินไปหรือเปล่านะ เพราะเอาจริงๆตัวหนังมันก็ได้ใส่ฉากโรแมนติกของคู่พระนาง แล้วก็ความน้ำเน่าของบทตัวละครที่เปรียบเสมือนกับเสน่ห์ของหนังรอมคอมไว้อย่างครบถ้วน แต่ถึงอย่างนั้นอารมณ์ของความโรแมนต์อารมณ์ของความชุ่มฉ่ำหัวใจในแบบที่ผมเคยได้จากหนังรอมคอมเรื่องอื่นๆที่ผมเคยดู ส่วนตัวผมแล้วผมยังสัมผัสกับอารมณ์เหล่านั้นได้ไม่มากเท่าที่ควรจากภาพยนตร์เรื่องนี้ The Lost City ผจญภัยนครสาบสูญถือเป็นภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่คุ้มค่าแก่การรับชม ด้วยคุณภาพของนักแสดงระดับแถวหน้าของฮอลลีวูดที่พร้อมจะสาดความฮาให้กับคุณแบบเกินพิกัด แต่ในขณะเดียวกันส่วนของความโรแมนติกสำหรับผมแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ยังทำได้จางเกินไปหน่อย เพราะงั้นใครที่ติดภาพของหนังรอมคอมที่ต้องอบอุ่นชุ่มฉ่ำหัวใจ ก็อาจจะผิดหวังกับมันได้ แต่ถ้าใครอยากได้ภาพยนตร์ที่เน้นฮาไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็อยากไปดูความเท่ของแบรดพิตต์เนี่ย ผมเชียร์ให้คุณตีตั๋วเข้าไปดู The Lost City เลยครับ แล้วคุณจะเพลิดเพลินไปกับมัน